โอเคฮะกลับสวัสดีครับผมวันนี้กับผมก็แบบช่องความเป็นเกมนะฮะวันนี้มีเกม Friday Night Funkin' เช่นเคยเนาะวันนี้มีคัดจมูกนิดหน่อยนะฮะ Elden Ring ไม่ทำกูรอดไอ้สัตว์เอ้ยเมื่อวานนี้นอนตี 3ยิดแค่ <laughs> ตีบอสไม่หยุดไม่หย่อนเลยเกมเฮียนี่แม่งก็โอเคฮะวันนี้เราอยู่ในเกม Friday Night Funkin' เช่นเคยแล้วกับวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ใน3 mod ที่ผมไม่รู้ว่าจะเล่นครบ3 mod หรือเปล่าแต่ว่าผมบอกไปก่อนแล้วกันนี่คือ mod แรกเนี่ย mod ที่มีชื่อว่า Srv Realese' Friday Night Funkin' Demo ฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะมันต้อง Friday Day Night Funkin' ดูก็ต้อง fuck Friday Day Night Funkin' ซึ่ง mod ที่เกี่ยวกับ Seventy Release ที่กลับมาอีกแล้วสำหรับ mod ของเธอนะที่เพิ่งหายไปคราวนี้เหมือนกับว่าเธอจะมาเดทกับแฟนเธอหรือเปล่าเฮ้ยแม่ชีนี่เธอเลิกจะกลายเป็นแม่ชีแล้วเหรอเลิกจะกลายเป็นนักบวชแล้วเหรอโอเคอันนี้เป็นอันแรกแล้วก็อีกอันหนึงก็
Forspoken developer Luminous
คือ mod ของ Animal but Tord แล้วก็ Tom เนี่ย Sing It อันนี้มันเป็น mod ที่เกี่ยวกับตัวของ Edward นะแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวว่าอะไรแต่ว่ากูเห็นแบบมันน่าสนใจดีกูก็เลยโอเคน่าสนใจดีว่ะแล้วก็เพลงมันสั้นด้วยมันจะได้แบบต่อนิดหน่อยก็เลยหยิบมาทำวันนี้แล้วก็อีกอันหนึงก็คืออันสุดท้ายที่มีชื่อว่า
Forspoken developer Luminous Productions have announced that the
แล้วก็ mod สุดท้าย mod ที่มีชื่อว่า Friday Night Funkin' Any% Demo เนี่ยซึ่งตัวของ mod นี้เนี่ยมีแบบมาจากเกมเกมหนึ่งที่อันนี้ก็เป็นมีอีกทีหนึ่งนะที่มันเป็นเจ้าตัวของคนที่ทำแอนิเมชันเกี่ยวกับตัวคอมมาริโอฮะเอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้เขาเป็นคนที่วาดแอนิเมชันแบบการ์ตูนทั่วไปเลยใน YouTube ซึ่งมันมีตอนหนึ่งที่เขาเนี่ยถ้ามีกับมาริโอที่เขาทำ speedrun เองซึ่งมันก็จะฮาๆแล้วก็แบบกวนนะคือ speedrun แบบจวดจ้าดมากเลยอันนี้ก็เป็นอันสุดท้ายที่เราจะเล่นนี่ฮะก็โอเคเรามาดูอันแรกกันดีกว่านี่คือตัวของรับกับซับมันเองป่ะง่าหน้าเปิดเดี๋ยวนะมันก็น่าจากหน้า mod นี่หว่ายืนกุมมือทำไมมันดูประทับใจ boyfriend อย่างเดียววะเนี่ยมันคืออะไรวะบัดดี้เพื่อดูเหมือนว่านายเนี่ยจะอ้าวมันบอกว่า engine ของเรามันตกยุคแล้วช่างมาได้กันไม่เอาเว้ยมาดูซิว่าการเดทของเอาเฮ้ยทำไมกูเปลี่ยนเป็น hard แล้วกูกลับไปเป็น normal ไม่ได้เลยวะเนี่ย <laughs> การเดทของรักกับซับเนี่ยมันจะเป็นยังไงจากที่เขาเนี่ยไม่ได้โผล่มานานในหน้าของ Friday Night Funkin' เนี่ยนะคือหายไปเลยเว้ยฮะฮะอ๋ออันนี้คือมันต่อจากตอนจบไม่ใช่ไหมคือประมาณว่าแบบอันนี้คือเริ่มเรื่องมาคือเป็นตอนจบอะไรประมาณนี้ตอนจบของเพลงสุดท้ายอะนะอ๋อนี่ไง1 ปีต่อมาเลยเหรอโอ้มันยังมีเวลาที่นานเลยที่ไม่เจอพวกเธอเนี่ยฮะสวยขึ้นเยอะเลยอ๋อคือ1 ปีต่อมาคือเดี๋ยวนะมันยกมันแบบสึกได้เลยเหรอ <laughs> คือต่างชาติเขามีสึกเหรอคือเป็นแม่ชีแล้วก็สึกมาอย่างนี้เหรอหรือว่าแม่ชีมันเป็นตอนปกติได้แค่ว่าต้องแบบรับใช้โบสถ์เฉยๆอันนี้ผมไม่รู้ว่ะอาจจะใช่ก็ได้นะคือเราก็ไม่รู้ไง1 ปีต่อมาเสียงว่าอย่าแปลกๆขึ้นนะฮะคัดจมูกเอ้านึกว่าจะมีพูดคุยอะไรซะหน่อยอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันเพลงมันคุ้นๆว่ะอันนี้เป็นเพลงของอันนั้นนี่ว่ะ <laughs> ของ Entity เอ้ยแต่ก็เพราะแหละมันเพลงจากตัวของคุณผู้หญิงใน Entity นี่หว่า เดี๋ยวอันนี้ว่าเปลี่ยนเป็นเสียงรับฮะเอ้ยซับอีกซับ ทำเป็นตี้ ทำไม girlfriend มันไม่มีแค่ตัวข้างล่างวะเนี่ย <laughs> หมายความว่าไงทำไมตัวมีแค่ครึ่งเดียว หรือมันจะบอกว่าตัว girlfriend มันเล็กจนแบบไอ้นี่มันบังเหรอ What the fuck What do you mean man ทำเก้าอี้หน่อยให้มันก็ได้นะ โอ้อันนี้เพลงเพราะอันนี้เพลงเพราะบอกเลย ไอ้เดี๋ยวโอ้กดพลาดมันมาช้าเกิน โอ้โหถ้าจะ skill ตัวละครนี่คือแบบ boyfriend มันสูงแค่เข่าเขาอะ แกมันสูงเท่าไหร่วะเนี่ยเพื่อน อย่างกับเด็กแบบเด็กเพื่อหัดเดินเลยก็ได้โอ้โหส่วนสูงแบบเพี้ยนมาก มาถึงใน mod นี้นะเพราะว่าอันนี้ว่าจริงมันก็ไม่ได้เตี้ยขนาดนั้นนะคือแบบโอ้โหอันนี้มึงย่อซะแบบ boyfriend กลายเป็นคนแคระไปเลยอะ เอาเดี๋ยวทำให้กู เบลอๆว่าเนี่ยชิบหาย จบไปแล้วครับผม mod แรกอันนี้จะมีแค่นี้เนาะ มี2เพลงแต่เพลงแรกนี่คือมึงไม่นับได้ไหมเนี่ย <laughs> คือมันต่อให้ไงมันต่อว่ามันต่อจากไหนไงประมาณนี้อ๋ออะไรอะ อะไรวะเนี่ย confronting yourself what the fuck is this ทำไมมันต้องเป็นหน้าไอ้ตัวของ tester ด้วย
3, 2, 1, go!
เฮ้ยโอ้ <laughs> อันนี้หนักเลยข่าวนี้ girlfriend ตัวขาดครึ่ง อ๋ออันนี้เป็นของอาโกติเหมือนเดิมเลยว่ะเขาใช้เพลงของฝั่งอาโกติหมดเลย ไม่ girlfriend ดูไปทำอะไรมา What the เอ้ยหรือเปล่าวะหรือเปล่าวะผมจะไม่ได้แล้วใช่ไหมเป็นเพลงของไอ้ mod ของ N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  T ใช่ไหมเนี่ย สักตัวตัวไหนตัวนึงอ่ะน่าจะใช่ เอ้ยไม่ใช่ว่ะอันนี้เทลด้วยว่ะโอ้โหเขาลองมาอย่างนี้ใช่เลย โอ้โหเสียงแบบ อย่างกับปืนกลรัวชิบหาย เฮ้ยเดี๋ยวนะมันคืออ๋อ โซนิกเดี๋ยวนะกูมั่วแล้วเนี่ยกูไป Entity กูไป Entity กูมาโซนิก ดูว่ามัน mix กันเหรอ mix กันเหรอใช่ไหม โอ้โหแหลกแหลกโอ้โหมัน <laughs> มารถกันไปจนคอมกูแหลกเลยเนี่ย what the fuck โอ้โห กูเลยเจ็ด girlfriend ตัวขาดครึ่งชิบหายเลยวะมึงทำอะไรสักอย่างที่มันมึงคือแบบคุณสร้าง mod มึงดูแล้วมึงไม่หงุดหงิดเหรอวะที่มึงเห็นแบบ girlfriend ตัวขาดครึ่งอย่างเงี้ย <laughs> มึงไม่หงุดหงิดบ้างเหรอ หรือว่าแบบไซส์ girlfriend มันตัวเล็กเกินไปไงถ้าทำให้แม่เก้าอี้ผมมาคือมันจะดูเพี้ยนๆอย่างนี้เหรอมึงก็ทำเก้าอี้แบบไม่เก้าอี้ทารกก็ได้ไอ้เหี้ยถ้ามันจะเอาขนาดนี้นะ เก้าอี้เด็กทารกอะที่มันใช้นั่งอะมึงเคยเห็นไหม โอ้โหแล้วโน้ต เอ้าวะ มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย คือไปกูหายไปเลยวาร์ปหนีไปเลย โอ้โหมันคืออะไรวะเนี่ยโอ้โห กูฟังเพลงไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยมีแต่ดนตรีที่กูฟังกับพอเพราะ เสียงคนร้องนี่คือแบบไม่มี ในภาพไม่มีในหัว ฮะ <laughs> จบไปแล้วกูพลาดไป113 ครั้งก็ต้องฟัง อันนี้ได้จบจริงไงเนาะ โอ้ มอดแรกก็ยาวใช้ได้นะเนี่ย มาฮะมอดต่อไปคราวนี้คือไปต่อเร็วๆเลยอันนี้ก็ถือว่าดีนะ ถึงว่าจะมีเรื่องก็ตอนแรกแต่ว่าเหมือนกับว่ามันจะไม่มีมันก็มีแค่1 ปีต่อมาเฉยแล้วก็เพลงเนี่ยเขาใช้เป็นเพลงของมอดอื่นหมดเลยฮะ แต่ว่าก็ดีแหละผมว่าเขาไม่ได้เสียงให้เป็นเสียงของตัวละครเนี่ยมันก็เข้าดีนะมอดต่อไปฮะมาฮะมอดต่อไป Animal มันมาจากอันไหนวะเนี่ย มันมีในโอ้โอ อันนี้ครบแก๊งเลยฮะอ๋อ Animal ก็คือเพลง Animal ของอันนี้ <laughs> มึงขับรถแล้วมึงร้องเพลงด้วยกันได้ดูต้องฟักแล้วข้างหลังแบบ <laughs> ชอบชอบจังเลยนี่ ก็คือเพลงของแอนนี่นี่ฮะเพลง Animal มึงจำได้เลยตอนที่มันร้องขึ้นมา Tord กับทอมใช่ไหม เออชอบไปด้วยกัน ข้างหลังเป็นเอสแล้วก็อะไรวะกูชอบไอ้หน้าหล่อนี่มันคือใครวะกูจำชื่อไม่ได้แล้วว่ะ ทอมนี่จำได้เป็นตัวที่ผมชอบไหมตามดำเนี่ย มันก็ดูเข้าดีนะเออมันดูเข้าจนกูแบบ <laughs> กูจำทำนองเดิมไม่ได้ของเพลงแอนนี่ไม่ได้เลยวะ หมายถึงเสียงกันนะเสียงเดิมเสียงเดิม เออ ขับรถแต่ร้องเพลงไงรถคันสีแดงไงเฮ้ยมันขับรถหรือขับอะไรวะเนี่ยขับหุ่นยนต์เหรอไม่น่าใช่ โอ้ชอบจังเลยชอบจังเลยไอ้ข้างหลังนี่มึงแบบ เชียร์กันใหญ่ไอ้ข้างหน้านี่มึงเครียดแบบจะตายห่าอยู่แล้วเนี่ยมึงมาร้องเพลงแต่ขับรถเนี่ย ดูทอมจะน่าเครียด จบไปแล้วผมรู้สึกว่าตอนที่กดโน้ตแล้วมึงซูเนี่ยมึงซูทำไมวะ <laughs> กูโคตรลายตาเลยตัวก็เพลงใช้ได้นะเพลงใช้ได้นะมันเข้าดีนะเดี๋ยวนะไอ้สองวันที่กูเล่นมาเนี่ยคือมันไม่มีเพลงที่เป็นเพลงใหม่เลยเหรอวะเนี่ยเพลงเดิมหมดเลยโอเคอันนี้จบไปแล้วฮะนี่เป็นอันสั้นๆเนาะคราวนี้อันต่อไปมอดที่3มอดสุดท้ายก็คือมอดของ Mario อีกแล้วฮะไปดูดีกว่า มาผมมอดที่3มอดสุดท้าย vs Annie เปอร์เซ็นต์มีหนึ่งเพลงด้วยกันนะ Speed Spin มันคืออะไรวะเนี่ยมาคราวนี้มาเร็วก็จะมา speed ในด่านไหนฮะมาดูกันดีว่าเขาจะจบไปได้เป็นกี่นาที ลิ้นกูพันแล้วเนี่ยพูดเร็วเกิน ฮะ อ๋ออันนี้กำลังร้องเพลงกันอยู่ฮะเสียงเคี้ยอะไรวะเนี่ยข้างนอก what the fuck <laughs> what ใครมาตัดหญ้าแถวนี้โอเคโอ้มัน เฮ้ยอะไรเสียงหญ้าอ๋อเกือบเป็นคนปิดเพลง เสียงข้างนอก อ้าว ไปซะแล้ว ทิ้งพ่อไว้คนเดียวเลยคราวนี้ อ๋อโดนดูดเข้ามา เอ้ย
It's me, Mario.
3, 2, 1,
ไอเวนมาริโอ
Here we
โอ้โหเสียงอะไรข้างนอกวะเนี่ยขออภัยนะถ้าใครได้ยินนี่คือขออภัยจริงนะผมมีคนมาตัดหญ้า โอ้โหเขาสามารถจบได้ภายใน1 นาทีครึ่งเองเหรอเนี่ย what the fuck เร็วจังเลย เร็วจริง <laughs> เรื่องจะเป็นอย่างนี้เลยฮะเมื่อกี้ที่คุณเห็นไหมใน cutscene อ่ะคือมันจะเป็นมีมที่แบบมันตัวมาริโอไปดันกับ object แล้วมันจะ bug แล้วก็กระเด็นไปไกลมากเลยอันนั้นก็เป็นแบบพลังของมาริโอบริเวณแอนิเมชันเรื่องนี้โอ้โห มัน smooth ไหลลื่นดีฮะเนี่ย <laughs> หน้าตามันดูกวนตีนดีนะ ยิปปี้ ป่วยป่วย จบไปแล้วโอ้โหเสียงเครื่องยามึงไอ้เชี่ยไปเพลงแบบงี้ไอ้กระจอก <laughs> หน้ามึงก็พูดกวนตีนเลย โยนลงไปเลย อ่ะโอ้นี่มันคือตัวจบของ demo แล้วถ้าคุณสนุกก็อย่าลืมอ่ะฮะ โอ้โห อะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้น อ๋อเมื่อกี้คือ trailer เหรอ โอ้ เจ๋งดีว่ะ
Thank you so much for to playing my game.
ไอ้มิมนี่คือโอ้โหเฮ้ยเสียงเชี่ยเลยวะเนี่ย คอนเทนต์คุณภาพ content creator แบบคุณภาพเสียงคือสัญญามึงดังกว่าเสียงกูร้องอีกไอ้สัตว์เอ้ย โอเคถือว่าจบไปแล้วกันสำหรับ3 mod นี้อยู่ตัวหน้าอันนี้เดี๋ยวไปหนึ่งได้ไปหนึ่งไปหนึ่งขอดูเพลงก่อนว่ามีไอ้นี่หรือเปล่า มีมันหรือเปล่า ไม่มีนะฮะโอเคถือว่าจบไปแล้วกันก่อนที่เสียงเครื่องสัญญาไม่จะดังกว่านี้โอเคก็โอเคครับผมสำหรับวันนี้เกม Friday Night Funkin' กับสาว mod ของเราในวันนี้คือว่าของ s a v e n t y Release แล้วก็ Animal but Tord and Tom Sing แล้วก็สุดท้ายก็คือ Any Percent Demo เนี่ยฮะก็ขอลาไปก่อนด้วยกันท่านเรียกได้ว่าอีก3 mod ที่ผมหาว่าได้ประมาณนี้เนาะ mod ที่มันน่าสนใจคือก็มีเยอะอยู่นะ ก็สำหรับคนที่อยากลองเล่นดูก็ขอ <laughs> ก็สำหรับคนที่อยากลองเล่นดูก็ลิงก์ใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมใครมาตัดหญ้าตอนเช้าวะเนี่ยบ๊ายบายกูไปนอนก่อนละ